เอาละครับ บัดตานี้มื้อนี้นะครับ ผมกับไผนี่ กับไทยมีหมดนะครับ ว่าสิพาเดี่ยวนะครับ มาหาหมากกระถินไปกินกับตำหมากหุ่งครับพี่น้อง ลงมาทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละครับ ไปหาเก็บหมากกระถินซะก่อน เมื่อกี้นี่มาแต่ส่งจักรยานเขาครับ อยู่บ้านหนองหางเนาะพี่น้องเนาะ เอาไทยมีหมดทักทายหน่อยไหม โอเค สิพาเดี่ยวไปไสอันนี้
ทำกินกับตำหมากหุ่ง
โอเค แล้วเฮาจะไปเบิ่งเขาสีข้าวพร้อมนะครับ เขาเฮ็ดแนวใดนะครับ ฮะ หมากกระถิน โอ้ หมากกระถินแก่ โอ้ย โอ้ย ลุงหยุดเราบ่เอาแล้ว ขอหมากกระถินเด้อ ลุงหยุดขอหมากกระถินเด้อ ขอหมากกระถินเด้อ นะครับ มาเบิ่งอันหมากหุ่งเขานะครับ พี่น้อง นี่หมากหุ่งก็มี ก็จะขอหมากกระถินนะครับ ไปกินกับตำหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย เฮาสิเอาได้บ่ล่ะบัดนี้ เดี๋ยวบอก เดี๋ยวส่งข้าวก่อน ลุงหยุดขอหมากกระถินหน่อยเด้อ ขอหมากกระถินหน่อยเด้อ ขอหมากกระถินหน่อยเด้อ
โอ้ เอา เอา เอาโลด
<laughs> นะครับ มาขอหมากกระถินลุงยุทธนะครับ หมากโม ไอ้หมากหุ่งก็มีนะครับ เดี๋ยวเอาไปงวดหน้านะครับ เราค่อยมาลักนะครับ เขาถนัดลักนะครับ ถ้าลักแล้วมันสิแซ่บนะครับ ถ้าขอแล้วมันบ่อยากแซ่บนะครับ พอสิเยอะอัน เอาหมากกระถินมากินกับตำบักหุ่งนี่นะ เดี๋ยวหาแนวต่อยกันจังบาด หาแนวเมี่ยน อันแนวอันนั้นน่ะ ไทยมีหมด หาแนวเกาะเฮา แต่ทางพุ้นน่ะสิเกยกว่า ทางพุ้นน่ะ มันมีทางพุ้นผมได้เกยกว่า ทางพุ้นสิเกยกว่า เอานี่นะ ทางเนี่ยขึ้นกกไม้นะ ขึ้นแบบนี้นะ ดึงลงมานี่นะ นี่ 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 ดึงลงมานี่ นี่ ไทยมีหมดเด็ดเอา กินแซ่บๆ แต่บ่อยากเฮ็ดให้ง่าเราหักเด้ โน้มลงมาซื่อๆ เพื่อเฮาสิเอาหมากมันนะครับ เพื่อสิเอาหมากกระถินนั่นเอง แล้วก็จะหักเอาง่ามัน พี่น้อง นี่ เฮามาหักเอาง่ามัน มันก็หักไปนำแล้วคนก็ได้เนาะ มันสิถ่ายไปนำมันก็บ่เห็นเดียวแล้วเนาะ นี่เฮาดึงเอาหมากมัน ไปแกะเอาหมากมันไปกินนะครับพี่น้อง กับตำบักหุ่ง กับไทยมีหมดนะครับ พอแล้วนี้ อันนี้ถือว่าแก่สุดๆ นะครับ เดี๋ยวผมไปดึงเอาอีกก่อน นี่ถือว่าแก่สุดๆ เอาอีกเป็นหยัง เอาอีกเป็นหยัง ไปกัดกินลิ้นนะครับ เอาไป เพื่อเอาไปหย่ำลิ้นนะ ผมมักกินหย่ำลิ้นนะครับ นี่ โน้มลงมาจักหน่อยบ่ได้บ่ โน้มลงมาอีกจักหน่อยบ่ได้บ่ อยากเฮ็ดมันหักนะครับ โน้มลงมาจักหน่อย โอ้ย สิย้อนแสงจักหน่อย แต่ว่าเฮาบ่อยากหักมันหั้นนะ เฮาบ่อยากหักง่ามันหั้นนะ โอ้ย เฮาก็บ่อยากหักง่ามันหั้นนะ พอสองกิ่งนี่ก็พอนะ มันสิแก่จักหน่อยก็ซ่างมันเนาะ เอาส่ำนี้ก็พอเฮา เพราะว่าหมากกระถินมันก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของมันอยู่แล้ว เอาส่ำนี้ก็พอนะครับพี่น้องเด้อ เอาไปกินตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ พอละ
มื้อไปมาตำบักหุ่ง
เออ มะลิตำบักหุ่ง หาลอยหมากเผ็ดเขา เออ ทำท่าตำบักหุ่งนะ ดึงตุดไปเลย แม่น เฮ้ ได้ละ พอกินกับตำบักหุ่งเฮาไป ไว้รถพุ้นละ เดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายที่สีเขา สีเขาละสีเขา สีเขานะ นี่นะครับ ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วครับพี่น้องเอ้ย ผมก็มาแต่ส่งจักรยานเขานะครับ ส่งจักรยานเขาแล้ว แล้วก็ไปส่งจักรยานเขานะ เอาพอได้มีเงินใช้นะครับผม มาเลาะเล่นนำท่งไฮ่ท่งนานะครับ มันว่างๆ ก็หากิจกรรมเฮ็ดนะครับผม เดี๋ยวสิไปเบิ่งเขาอันสีข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปถ่ายเขาสีข้าว ห่าลางคนยังบ่ค่อยเห็นเขาสีข้าวนะครับ สีข้าวหมายความว่า สีแบบว่าเฮาแต่เก่าเขาตีเอาเนาะ เดี๋ยวนี้เขาใช้รถไถสีเอาเนาะ เขาใช้รถไถสีเอา มาเสื่องไว้ในรถก่อนนะครับ เอาไปกินกับตำบักหุ่งครับพี่น้อง เครื่องไม้เครื่องมือผมก็อยู่ในกล่องนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ไปซื้อตำบักหุ่งกินแซ่บๆ นะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจสิส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปถ่ายอัน คลิปหน้าผมสิไปถ่ายอันไถสีข้าวกันเนาะ ไทยมีหมด ไป โอเค